ໃນວັນທີ ສິບຫ້າ ມີນາ ປີ ສອງພັນຊາວສາມ ທ່ານບຸນມາ ສົງວິໄລ ເຈົ້າເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ สปป.ลาว ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการฮอบบ้านผ่านเมืองของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวในตอนหนึ่งว่า อัตราการปะละการเรียนหรือการออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควรอยู่ที่เมืองไซภูทองในปีการศึกษา สองพันยี่สิบสาม หาปี สองพันยี่สิบสี่ แม่นมีตัวเลขสถิติที่สูงที่สุดแบบบ่เคยมีมาก่อน จากข้อมูลในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม พบว่ามีนักเรียนชั้นประถมอยู่ภายในเมืองได้ปะละการเรียนหรือออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควรแล้ว สี่สิบสี่ คน และมีนักเรียนชั้นมัธยมได้ปะละการเรียนแล้ว ห้าสิบ คน สำหรับสาเหตุที่นักเรียนต้องปะละการเรียนหรือออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควร ท่านบุญมา สงวิไล เจ้าเมืองไซภูทอง เปิดเผยว่ามีสาเหตุมาจากครอบครัวของนักเรียนได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบัน ดังนั้นบรรดานักเรียนชั้นมัธยมจำนวนหนึ่งจึงต้องปะละการเรียนแล้วไปซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำเพื่อหารายรับช่วยครอบครัว ต่อกับประเด็นที่นักเรียนในสปป.ลาวมีการปะละการเรียนหรือออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควรเพราะครอบครัวได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจการเงินที่สปป.ลาวกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน สำนักข่าวเดอะสตาร์ของมาเลเซียรายงานในวันที่ สิบหก มีนาปี สองพันยี่สิบสาม ว่าจากผลการสำรวจของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจมหภาคในครั้งล่าสุดพบว่าอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นได้บีบบังคับให้ประชาชนลาวหลายครอบครัวต้องปรับลดค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ และด้านเสบียงอาหารลง เกี่ยวกับปัญหานี้นักเศรษฐศาสตร์จำนวนหลายกังวลว่าการปรับลดค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาและด้านสุขภาพจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของสปป.ลาวในระยะยาว สำนักข่าวเดอะสตาร์รายงานอีกว่าจากการสำรวจด้านความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและแนวโน้มธุรกิจพบว่าในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม รายรับ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนแม่นถูกใช้จ่ายไปกับสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐาน ในขณะที่ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถูกใช้จ่ายไปกับการลงทุนและ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นเงินเก็บ จากตัวเลขดังกล่าวเห็นได้ว่าหลายครอบครัวมีการปรับลดค่าใช้จ่ายด้านการบริโภคลงและมีการเก็บสะสมเงินเพิ่มขึ้นเพราะหลายครอบครัวเห็นว่าในยุคปัจจุบันเศรษฐกิจมีความบ่แน่นอนและหลายครอบครัวก็เป็นห่วงเรื่องสถานะการเงินในครอบครัวตัวเอง ໃນປີທີ່ຜ່ານມາ ທະນາຄານໂລກລາຍງານວ່າ สองในสาม ຂອງຄົວເຮືອນໃນ ສປປ ລາວ ມີການປັບລົດຄ່າໃຊ້ຈ່າຍດ້ານສຸຂະພາບ ແລະ ດ້ານການສຶກສາລົງ ແລະ ມີການຄາດການວ່າຄອບຄົວທີ່ມີຖານະລ່ຳລວຍຈະມີການລົດຄ່າໃຊ້ຈ່າຍລົງປະມານ ຊາວເປີເຊັນ ສ່ວນປະຊາຊົນຜູ້ມີລາຍໄດ້ໜ້ອຍແມ່ນຈະຕ້ອງປະເຊີນກັບການຂາດແຄນສະບຽງອາຫານ ເພາະຜົນກະທົບທີ່ເກີດຈາກເງິນກີບອ່ອນຄ່າ ແລະ ອັດຕາເງິນເຟີ້ທີ່ເພີ່ມສູງຂຶ້ນພາຍໃນ ສປປ ລາວ ຕໍ່ກັບບັນຫານີ້ ນັກເສດຖະສາດຫຼາຍຄົນກັງວົນວ່າເງິນຈຳນວນໜ້ອຍທີ່ຖືກໃຊ້ໄປກັບການສຶກສາກຳລັງສ້າງຄວາມທ້າທາຍໃຫ້ກັບຄົນລຸ້ນໃໝ່ ໂດຍສະເພາະໃນຄອບຄົວທີ່ທຸກຈົນ ໃນການໄດ້ຮັບການສຶກສາໃນລະດັບສູງເພື່ອປົດປ່ອຍຕົວເອງອອກຈາກວົງຈອນຄວາມທຸກຍາກ ເງິນກີບລາວອ່ອນຄ່າລົງຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ເຮັດໃຫ້ຫຼາຍຄອບຄົວມີລາຍຮັບລົດລົງ ຫຼາຍຄົນບອກວ່າລາຍຮັບຂອງພວກເຂົາສູ້ກັບອັດຕາເງິນເຟີ້ທີ່ເພີ່ມສູງຂຶ້ນໃນປັດຈຸບັນບໍ່ໄດ້ ຈາກການລາຍງານຂອງສູນສະຖິຕິແຫ່ງຊາດພົບວ່າໃນເດືອນກຸມພາປີ ສອງພັນຊາວສາມ ອັດຕາເງິນເຟີ້ລາວໄດ້ປັບໂຕຈາກ ສີ່ສິບຈຸດສາມເປີເຊັນ ໃນເดืອນມັງກອນປີ ສອງພັນຊາວສາມ ເພີ່ມຂຶ້ນມາເປັນ ສີ່ສິບເອັດຈຸດສາມເປີເຊັນ ໃນເດືອນກຸມພາປີ ສອງພັນຊາວສາມ ລາຍຮັບລົດລົງ ລາຄາສິນຄ້າເພີ່ມສູງຂຶ້ນ ເຮັດໃຫ້ກຳລັງຊື້ຂອງຜູ້ບໍລິໂພກລົດລົງ ຈາກການສຳຫຼວດພົບວ່າ ຫ້າສິບເກົ້າຈຸດສີ່ເປີເຊັນ ຂອງຜູ້ຕອບແບບສອບຖາມໃຫ້ຄວາມເຫັນວ່າລາຄາສິນຄ້າແລະບໍລິການໃນ ສປປ ລາວ ຈະປັບໂຕເພີ່ມຂຶ້ນອີກໃນ ສິບສອງ ເດືອນຕໍ່ໜ້ານີ້ ຈາກບັນຫາເງິນກີບອ່ອນຄ່າ ອັດຕາເງິນເຟີ້ສູງ ປະຊາຊົນລາວໄດ້ຮຽກຮ້ອງໃຫ້ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເລັ່ງຫາທາງຄວບຄຸມລາຄາສິນຄ້າ ເລັ່ງເຮັດໃຫ້ອັດຕາແລກປ່ຽນເງິນກີບກັບເງິນຕາຕ່າງປະເທດກັບມາມີສະຖຽນລະພາບອີກຄັ້ງ ແລະຕ້ອງບັງຄັບໃຊ້ລະບຽບກົດໝາຍໃຫ້ເປັນຮູບປະທຳ ເພາະປະຊາຊົນລາວກຳລັງຮູ້ສຶກບໍ່ສະບາຍໃຈຕໍ່ສະພາບເສດຖະກິດ ແລະສະຖານະການເງິນຂອງຕົວເອງໃນປັດຈຸບັນ.